หนูเห็นไหมปกติเราดัชนีบ้านเราอ่ะมันมี volume แค่ตรงนี้ เห็นไหมแต่ไอ้วันเนี้ยวันสุดท้ายเนี่ยมันมีห่อปิด ห่อปิดเหนือ volume เนี่ย volume เนี้ยเห็นไหม ซึ่งไอ้แท่ง volume เท่านี้เราเคยเจอครั้งสุดท้ายเมื่อตอนเนี้ย เนี่ยเมื่อตอนเนี้ยเนี่ยเมื่อตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวพี่ไก่จะขีดให้ดูนี่เห็นไหม เนี่ยเมื่อวันเนี้ยอ่ะแล้วเราก็ว่าลากไปว่าวันนี้เราเจอวันไหนนี่ นี่ นี่นะก็คือวันนี้นั่นเอง เห็นไหมหนึ่งห้าหกแปดแล้วมันก็ไม่กลับมาหนึ่งห้าหกแปดอีกเลยน้องเดีย บ้าบอนะฮะไม่กลับมาอีกเลยนะแปลว่ามันหนีตอนเนี้ยมันหนีที่แท่งเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเออไม่ผ่านมาอีกเลย เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราเจอ volume เหมือนกันผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะกลับมาไหมแต่ว่าถ้ามันหลุดนะ ถ้ามันหลุดราคาเปิดของแท่งนี้เนี่ยราคาปิดของแท่งนี้ก็คือหนึ่งสามเจ็ดเก้า ก็คือเสียแนวโน้มแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลยก็พูดง่ายๆเลยก็คือถ้าคุณจะคิดจะซื้อหุ้นตอนนี้น่ะเออหรือจะซื้อหุ้นแล้วคิดว่าจะเป็นหุ้นที่ตามดัชนีนะครับนะแนวโน้มดัชนีเราอ่ะยังไม่มีใครแน่ใจหรือฟันธงหรอกมันจะกลับตัวไหม แต่ว่าถ้าดัชนีมันจะต้องดีจริงๆอ่ะมันห้ามนะห้ามปิดต่ำกว่าหนึ่งสามเจ็ดแปดอืมหรือเต็มที่น่ะอยู่ในโซนเนี้ยเนี่ยเต็มที่ไม่เกินเนี้ยประมาณหนึ่งสามเจ็ดสองนั่นแหละก็สรุปสั้นๆเลยก็คือเอาไอ้กรอบสีเหลืองเนี่ยออกไป แล้วก็เอาไอ้เนี่ยมา เนี่ยเอาเนี่ยมาบีราคานี้นะถ้าดัชนีจะขึ้นมันต้องอยู่เหนือเนี่ยหนึ่งสามเจ็ดสามถ้ามันจะลงมันต้องต่ำกว่านี้น้องเดียยากไหมไม่ยากแล้วเนาะเพราะฉะนั้นไอเนี่ยน่ะมันบังเอิญนะมันเป็นแท่งเดียว ที่มี volume แล้วมันก็เบรกตรงนี้ด้วยหนู อืมมันก็เป็นจุดที่น่าเสี่ยงในการเทรดหุ้นหรือว่าในการซื้อหุ้นเพราะว่าอย่างที่พี่ไก่อธิบายไปมันมี volume วันสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เนาะแล้วมันก็ไม่ดัชนีมันก็ขึ้นมาโผล่มานิดเดียวแล้วมันก็หล่นลงมา แล้ววันนี้มันมี volume ขึ้นมาด้วยเนี่ยคือมีมาท้ายตลาดเนี่ยนะทั้งที่เราไม่เคยมีมาก่อนนะแล้วมันก็เบรกกรอบขึ้นมาเพราะฉะนั้นเลยก็พูดว่าพี่ไก่ก็ไม่รู้ดัชนีมันจะกลับตัวไหมหรอกแต่ว่าถ้ามันจะไปต่อเนี่ยมันห้ามปิดต่ำกว่าหนึ่งสามเจ็ดสามซึ่งเป็นโซนบนแบ่งโซนเรียบร้อยแล้วตรงนี้เบรกเนี่ยใช่ไหมอันนี้เบรกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเปลี่ยน time frame เนาะเออ มาเป็น time frame ย่อยนะเป็นสองชั่วโมง หนูจะเห็นว่าใน time frame สองชั่วโมงเนี่ยท้ายวันมันมีการย่อนิดหน่อยนะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็หยุดไปสัปดาห์หนูจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะ มันมีโซนล่างเนี่ยที่ห้อยมาอยู่ตรงนี้เออที่มันห้อยอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ไม่มี volume ซื้อขายใช่ไหมแล้วมันก็มีการซื้อขายสองวันติดรัวๆเนี่ยเห็นไหมนะปรากฏปรากฏเลยพูดง่ายๆเลยก็คือดัชนีบ้านเราเนี่ยมันเดิมมันเป็น sideway ก็คือเนี่ยขึ้นอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็ลงหนูเห็นไหม แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็ขึ้นอ่า แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็ลง เออนะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ก็ขึ้น แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่าจริงไหม ดังนั้นก็พูดง่ายๆเลยไอตอนขึ้นครั้งเนี้ย นะครับเราวัดไปอ๋อนี่ไงมันขึ้นไปประมาณห้าสิบจุดใช่ไหม อ่ะ ไอตรงเนี้ยไอตรงเนี้ยมันก็ประมาณห้าสิบจุดจริงไหมเนี่ยพอกันใช่ไหม ก็แปลว่าอะไรอ๋อ ถ้าเขาจะเล่นเนี่ยเขาอาจจะประมาณเล่นประมาณห้าสิบจุดก็ได้เพราะนั้นโลของมันเนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมหนู น้องเดียคะใช่ไหมคะ เออพยายามทำตัวเป็นน้องไบร์ทหน่อยนะค่าพี่สรยุทธ์เนี่ย นะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโลเราอยู่อยู่ตรงนี้เพราะนั้นถ้าพี่ไก่วัดจากโลตรงนี้แล้วมันขึ้นไปประมาณห้าสิบจุดเซตเรามีโอกาสวิ่งไปนะฮะอ่าผมจะเป็นเพจแรกที่ผมพูดเลยเซตเรามีโอกาสวิ่งไปถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ตามสถิติเดิมน้องเดียเคลียร์ไหม เพราะพี่ไก่เนาะดูจากตรงนี้เนาะ แล้วขึ้นมานี่เนาะดูจากตรงนี้เนาะขึ้นมานี่เนาะไอ้นี่มันใบนี่มันต้องประมาณนี้ดิจริงป่ะ แต่จะเบรกหรือเปล่าไม่รู้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเทรด TFEX สั้นๆโดยมีจุด stop ที่หนึ่งสามเจ็ดสามยากไหม ไม่ยากแล้วไม่ยากแล้วเดียเริ่มไม่งงแล้วใช่ไหม
ไม่ยาก
เดียเริ่มไม่งงพี่ไก่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นขึ้นนะถ้าจะเล่นขึ้น นะรอรับตรงแท่งนี้เนี่ยรอรับแท่งนี้ นะแล้วก็มีจุด stop ที่หนึ่งสามเจ็ดสามเล่นขึ้นไปข้างบน พอใกล้หนึ่งสี่หนึ่งห้าเปิด short สวนลงมาเพื่อ hedging port ก็ได้ถ้ามันลงจริงก็ปิดขึ้นแล้วก็เปิดลงแทนยากปะ เออแต่ถ้ามันไม่ลงเราก็ขึ้นไปเลย
ไม่ยาก
stop นะคือ break high ถือ long ต่อไป เดีย โอเคไหม อ่าไปเอาพอร์ตหนูเล่นตามพี่นะอืมนะครับ เดียบอกหนูรับโทรศัพท์หนูไม่มีเวลากดแล้วดังนั้นเซตเป็นแบบนี้ก็คือมีกรอบเทรดกรอบใหม่และตามสถิติมีโอกาสขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ในสัปดาห์หน้านะครับโดยมีเงื่อนไขแค่ว่าห้ามย่อเกินหนึ่งสามเจ็ดสามอ้าวจดสี่รออะไรอะนะฮะนะใน time frame สองชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นมีเส้นชี้เป็นชี้ตายอยู่ตรงนี้ฮะเราก็ mark ไว้เลยฮะ mark เลย มาร์คซักกระเบิกหรือเปล่าไม่ใช่ฮะเป็น mark ไง mark เส้นไว้นี่หนึ่งสามเจ็ดสามเหนือหนึ่งสามเจ็ดสามเนี่ยนะครับและยังไม่ถึงหนึ่งสี่หนึ่งห้าอย่าเพิ่งเปิด short ไม้ใหญ่ นะอาจจะมี short ไม้เล็กๆอยู่ที่แถวหนึ่งสี่ศูนย์ห้าก็ได้นะ แต่ไม่ใช่จุด short ที่ดีนะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นพี่ไก่ก็ทำอันนี้เป็นสีเหลืองเนาะแล้วก็ทำอันนี้เป็นสีส้ม เดี๋ยวหนึ่งสี่หนึ่งห้า short สักไม้หนึ่งเนาะเพราะว่า stop แค่ประมาณหนึ่งสี่สองศูนย์ หนึ่งสี่สองห้าเท่านั้นเองไม่กี่จุดไม่เกินแปดจุด ห้า หกจุดนะครับโอเคนะเพราะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ใช่จุด short ที่ดีเท่าไหร่นะครับก็มีคนรอรับย่ออยู่นะมีคนรอรับย่ออยู่นะหนึ่งสามเก้าหนึ่งไม่รู้จะเบรกไหมนะแต่ว่าพูดง่ายๆคือสัปดาห์หน้ามีโอกาสทดสอบหนึ่งสี่ศูนย์ห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าตามลำดับถ้าผ่านหนึ่งสี่หนึ่งห้าก็มีโอกาสจะกลับตัว เดี๋ยวโจทย์สี่รออะไร เพราะฉะนั้นพี่ไก่เป็นเพจแรกเลยที่บอกว่าสัปดาห์หน้า มีโอกาสนะเทรดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะถ้าพี่ไก่ผิดเดี๋ยวพี่ไก่เลี้ยงพิซซ่า อย่าอยากกินไหมเดี๋ยวบอกไม่ <laughs> ฉันเบียนเบื่อแล้ว <laughs> หัวหน้าฉันก็เลี้ยงทุกวัน <laughs> หรือว่าหัวหน้าไม่ค่อยเลี้ยงหัวหน้าเลี้ยงหัวหน้าเลี้ยงดูนี่
เลี้ยงค่ะ
เออหัวหน้าเลี้ยงนะเออนะเออนะครับก็เพราะว่าเขานะนะเขามีได้เงินเดือนเยอะกว่าเขาต้องเลี้ยงนะนะ โอ้ยเนี่ยนี่พูดสรุปง่ายๆเลย จะกลับตัวต้องมีสัญญาณผ่านหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับนะถึงจะเปิดลองได้อย่างสบายใจนะแต่ถ้าใครอยากเปิดต้นรอบคุณต้องมีจุดคัดนะก็คือปลายของแท่งนี้ก็คือหนึ่งสามแปดสองถ้าเล่นโซนบนนะครับแล้วก็ถ้าจะยอมจริงๆก็คือยอมข้างใต้นี้ดื้อสุดท้ายก็คือหนึ่งสามเจ็ดสาม อันนี้คือแผนของดัชนีถ้าท่านใดเทรดหุ้นตามดัชนีก็ขายเมื่อหลุดหนึ่งสามเจ็ดสามนั่นเองแล้วก็ไปรอดักซื้อใหม่แต่อย่าลืมมันมี volume ตรงนี้ซึ่งเดิมไม่เคยมี volume มาก่อนเลยมีโอกาสกลับตัวฮะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องเดียถ้าไม่หลุดหนึ่งสามเจ็ดสามนั่นแหละอืม โอเคไหมอ่ะจดดีรออะไร
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นตั้งเตือนให้พี่ไก่ทีฮะ นะครับหนึ่งสามแปดสี่นะครับอ่าหนึ่งสามแปดสี่ นะ อ่ะให้เฮงเฮงเตือนหน่อยว่าย่อนะครับเออนะครับแล้วก็หนึ่งสามเจ็ดสามเตือนหน่อยนะครับว่าคัดลอง นะโอเคนะ เอาละเอาละเพราะฉะนั้นแผนเซตได้แล้วนะฮะไปดูซิเมื่อกี้นะตอนหนึ่งสามแปดศูนย์น่ะนะตอนวันที่พี่ไก่ทำกันบ้าน ดัชนี อี เอส จี เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยเราไปดูกันว่า อี เอส จี มันขึ้นมาเท่าไหร่นะตอนที่เซตเนี่ยอยู่หนึ่งสามเก้าหนึ่งนะห่างกันสิบจุดนะไปดูจุดนะแล้วเราก็พิมพ์ว่าเซต อี เอส จี อยู่ตรงนี้ น้องเดียเห็นไหม วันนั้นน่ะถ้าใครซื้อกองทุน อี เอส จี ตามที่พี่ไก่สอนนะ มันจะกำไรแล้วนะมันกำไรแล้วเท่าไหร่หนู นี่ฮะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ได้ค่าธรรมเนียมแล้วหนู หนูเห็นไหมว่ากองทุน อี เอส จี เนี่ยเราจะขาดทุนเมื่อมันลงไปต่ำกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมที่ตามแผนภาพเมื่อกี้เนาะเออแค่นี้แค่มันสะบัดไปสะบัดมาสิบปีเอ้ยแปดปีก็กำไรแล้ว อืมโอเคไหมกำไรเปาะแรกก็คือลดภาษีนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆคือ กอง E หุ้น อี เอส จี ขึ้นแรงกว่าเซ็ต เออ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำใบ้เนาะหนูจะไปซื้อ แอล ที เอฟ แอล เอ็ม เอฟ เหมือนเดิมก็ได้แล้วแต่หนูแต่พี่ซื้ออันนี้ นะสรุปนะครับ ไอ อี เอส จี เนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะซึ่งมันขึ้นมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่ไก่ดูนะ เราทำแบบเดิมกับหุ้น อี เอส จี เนาะอ่านี่ทีเด็ดแล้วนะหนูตั้งใจฟังลูก น้องเดียดูตรงนี้นะแสดงว่าไอเนี้ยโลมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม ไอเนี้ยโลไฮมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยว ไอเนี้ยโลมันอยู่นี่อ่าไอนี่ไฮมันอยู่นี่อ่าใช่ไหมคะ แต่ไอตรงเนี้ยนะโลมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อืมแต่พี่ทำแบบเดิม พี่ไก่ก็วัดเนาะจากตรงข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบน เนาะเดียเห็นไหมว่าไอเนี่ยมันขึ้นมา สามสิบเก้าจุดหกหนึ่ง นะ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่าไปดูเซตอย่างเดียว
ค่ะ
เซ็ตก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อืม แสดงว่าลงทุนใน เซ็ต ESG เนี่ยนะ มันได้ผลตอบแทนพอๆกับเซ็ตถูกไหม อ่า แล้วก็มีความมั่นคงกว่าด้วย เพราะว่ามันเป็นกองทุนใหม่ที่เปิดในโซนล่าง เซ็ตอยู่ข้างล่าง ไม่ต้องไปแก้พอร์ตในงานงอกที่มันเคยลงมาตั้งแต่ต้นปี เออ เนี่ย
ค่ะ
คราวนี้ดูตรงนี้ แสดงว่าไอ้ค่าตรงนี้เนี่ยคือ low ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้เซ็ตมันลงมาเท่ากันใช่ไหม แสดงว่าตอนเทสลง ESG มันลงน้อยกว่าใช่ไหม ถูกป่ะ มันลงแค่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เองนี่ ลงมาแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ทางนั้นที่เซ็ตมันลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากันใช่ไหมไอ้แท่งเมื่อกี้ อืม คราวนี้ไปดูไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันลงมาตรงนี้เราก็ copy ตรงนี้มา อึ๊บ อ่า กลับมาโคนอ่ะ อึ๊บ เราก็เอาโยนไป อึ๊บ พี่ไก่ก็ได้มา ไอ้ตรงนี้คือ low ใช่ไหมหนู low นะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือฐานของมันใช่ไหม ก็สรุปว่าไอ้ เซ็ต ESG เนี่ย ถ้ามันขึ้นไปที่เดิม มันมีโอกาสไปถึง เก้าร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหม อืม นั่นแหละ ยากไหม ไม่ยากนะ
ไม่ยากค่ะ
เออ แสดงว่าไอ้ตอนเนี้ย เซ็ต ESG เพิ่งขึ้นมาเนี่ย ประมาณแค่ สาม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เอง เท่านั้นเอง อืม ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ไอ้ ESG มี volume เข้าด้วยเห็นไหม หนึ่งจุดตรงนี้เห็นไหม อืม แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดตรงนี้เห็นไหม อ่า วันที่สามสิบก็คือวันก่อนที่พวก พวกเธอจะซื้อกองทุนเห็นไหม วันนี้ก็คือวันศุกร์ถูกไหมเห็นไหม เออ มันก็พอสมควรใช่ไหม มี volume เลย แล้วมันก็ break volume อะไรเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็สรุปง่ายๆเลยนะครับ ดัชนี ESG นะ ก็จะมีแนวโน้มนะ ถ้าลงจริงๆก็คือจะต้องต่ำกว่า เก้าร้อย ก็คือจุดพักนะ แล้วก็หลุด แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็จะกลายเป็นขาลงนะ แต่อย่างไรก็ตามมีโอกาสวนขึ้นมาสูงนะ เพราะว่าคุณกำไรแล้วทันทีที่ซื้อ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะ น้องเดีย โอเคนะครับ อ่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดู TFEX กันดีกว่า อ่ะฮะ S ห้าศูนย์ Z นะฮะ เราเหลือวันเทรดอยู่อีกไม่กี่วันแล้วเนาะน้องเดียเนาะ ในซีรีส์ Z นะครับ นะ วันเทรดในซีรีส์ Z เนี่ย ตอนนี้นะ ดูง่ายๆเลย อยากรู้ว่าวันเทรดเหลือกี่วัน ดูคำว่า last trade date เหลือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ตอนเย็นก็คือเป็นวันสุดท้ายคือวัน settlement ขาดทุนกำไรเท่าไหร่ มันจะบังคับขายอัตโนมัติเนาะ น้องเดีย แล้วก็ตอนนี้เหลือวันเทรดอยู่แค่ สิบ วันเท่านั้นเอง น้องเดีย เราจะปีใหม่แล้วนะ น้องเดียจะเอาอะไรให้พี่ไก่เป็นของขวัญนะคะ อืม นะ ขอขวดนมพี่ไม่เอานะ เพราะว่าลูกพี่โตแล้ว <laughs> เออ ไม่เอาหรอก หนูดูตรงนี้นะครับ TFEX เนี่ยมันลงมาตลอดทั้งปีเนาะ ถ้าใครถือ short มาแล้วก็ถือไปเรื่อยเนาะ ใจต้องแข็งมากๆเลย ก็จะได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยในซีรีส์ Z แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าซีรีส์ H เป็นยังไง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลย จากเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ดัชนีแล้วนะ TFEX เนี่ยเรามี low อยู่ตรงนี้ มี high อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปคุณไปวัดความเสี่ยงเอาเองว่าคุณรับความเสี่ยงได้ไหมแต่ผมคำนวณให้คุณแล้วนะมี high อยู่ตรงนี้นะแล้วก็มี low อยู่ตรงนี้อ่ะคราวนี้มี low อยู่ตรงนี้เนี่ยนี่เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมี low ที่แทบจะใกล้เคียงกันเลยนะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ cut ที่ low เนี่ยเราจะ cut ที่แปดสี่หกโอเคไหมใน time frame สองชั่วโมง คราวนี้เราไปดูกันว่าไอ้ตอนเนี้ยเนี่ย TFEX จาก low เนี่ยมันขึ้นไปตรงเนี้ยมันกี่จุดนะไม่ต้องเอาไอ้ไส้เทียนหรอกนะมันเวอร์วังไปใครจะไปขายตรงยอดไส้เนี่ยยอดมนุษย์เป็นไปไม่ได้อันนี้สามสิบเจ็ดนะสามสิบเจ็ดจุดเพราะนั้นนะถ้าพี่ไก่เอาตรงนี้นะ เอาตรงเนี้ยมาใช้มาชี้ตรงนี้เนาะอ่าที่แนวแนวแรกนะแนวแรกก็คือแนวนี้ ก็จะพบว่าเนี่ยจากตรงนี้เนี่ย จากเส้นส้มเนี่ยขึ้นไปถึงยอดเนี่ยนะมันขึ้นไปเนี่ยมันขึ้นไปได้เนี่ยประมาณนี้ยี่สิบเก้าจุดถูกไหม ยี่สิบเก้าจุดนี่นะก็คือแปดแปดสาม นี่ขึ้นไปตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยคือ low ของดัชนีแล้วซึ่งไม่มีใครกล้ารับปากหรอกนะไม่มีปรมาจารย์ท่านไหนพูดได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเอา bad สุดเลย bad boy เลยเราเราเอาจากไอ้ตรงที่ขึ้นน้อยสุดเนี่ยไปวัดไปวัด เราก็จะพบว่าเนี่ยตอนเนี้ยนะถ้าดัชนีอ่ะมันอยู่สูงกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป นะครับ ฟังนะ ฝั่ง short ที่อยู่ทุนใต้แปดร้อยห้าสิบจะโดนขังน้องเดีย อืมโดนขังหมายความว่า ซีรีส์ H นะฮะจะมีเทรนที่เป็น sideway up เพราะว่าจากที่เราอธิบายไป ESG มี volume เข้าแล้ว break volume แล้วนะฮะแล้วเซ็ตมี volume เข้าเป็นวันแรกของปีใช่ไหม เออแต่ว่ายังไม่เบรกนะฮะจ่อเบรกนะฮะแล้วก็ TFEX นะแม้จะปิดกฎก็ตามนะแต่ว่านะฮะมีแนวต้านที่แท้จริงอ่ะอยู่ที่ประมาณแปดหกแปดเพราะฉะนั้นเหนือแปดเจ็ดศูนย์ขึ้นไปเนี่ยแนวโน้มของดัชนีเราเป็น bullish นะฮะ อืมดังนั้นถ้าจะเปิด long แปดเจ็ดศูนย์ก็จะ cut ที่ประมาณแปดหกสองยากไหม ไม่ยากอืม
ไม่ยาก
ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นพูดเลยแล้วกันสัปดาห์หน้าฮะเซตมีโอกาสไปทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ จดนะครับแล้วก็มีข้อแม้เดียวก็คือ TFEX นะฮะจะต้องไม่หลุดนะฮะแปดร้อยห้าสิบห้า เพราะนั้นพี่ไก่ก็จะได้แปดร้อยห้าสิบห้ามาจากไหนนี่คือยอดของนี้เอา mark ไว้ นี่ นะนี่นะ นะครับนี่นะพี่ไก่ mark ไว้ นี่นี่นี่เห็นไหมมันมีคนพยายามรับดัชนีที่แปดร้อยห้าสิบห้านี่ตรงนี้ นี่แต่มันรับไม่อยู่ใช่ไหม แล้วก็มีคนพยายามรับดัชนีที่ตรงนี้เนาะ นี่นะที่ตรงนี้นะ นี่นะ โอเคนะพี่ไก่ยังไม่ได้บอกว่าดัชนีจะขึ้นนะแต่ตอนนี้มัน sideway อยู่ เพราะฉะนั้น บุคคลใดก็ตามถ้าคิดว่าดัชนีจะขึ้นนะครับคุณมีจุดนะคุณมีแนวรับอยู่ที่จดนะครับจดนะฮะ แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็มีจุดคัดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบสี่ อืมนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับอยู่ตรงนี้นะ เออแนวรับอยู่ตรงนี้นะในสัปดาห์หน้านะครับแนวรับสัปดาห์หน้านะฮะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับเออนะฮะ มีจุด cut นะฮะนะมีจุด cut นะครับนะฮะแปดร้อยห้าสิบสี่ลงไปนะครับก็คือแปดร้อยห้าสิบสามนะครับมีจุดเป็นจุด cut ของคุณ นะครับอันนี้แนวรับนะครับเออนะครับ นี่นะครับใครที่ติด short อยู่ข้างใต้นี้ควรจะลด position นะครับใต้แปดร้อยห้าสิบสี่ลงไปควรจะลด position นะครับ เพราะว่ามี volume เข้านะไม่รู้ว่าจะซื้อหรือจะขายนั่นแหละ แล้วก็จุด short ที่แท้จริงก็ข้างบนนี้ถ้าผ่านแปดร้อยหกสิบแปดไปได้ก็แนวโน้มจะเป็นแนวโน้ม bullish ทันทีนะเพราะว่ามันเบรกสถิติที่เคยเด้งขึ้นมาหนูเดียหนูหนูไม่งงพี่ไก่ใช่ไหม
ไม่งงค่ะ
ไม่งงพี่ไก่ใช่ไหม ไม่งงใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดแนวต้านจริงๆคือแปดร้อยเท่าไหร่ฮะหนู แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่าแปดร้อยเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
ตั้งเตือนให้พี่ไก่หน่อย แปดร้อยเจ็ดสิบแปดนะ เปิด short นะฮะ เออนะฮะแล้วก็ cut ที่ถ้า cut ที่แปดร้อยแปดสิบสามนะครับ high พอดี ตั้งเตือนให้พี่ได้ไหม ได้นะเออนะครับโอเคนะ แต่ว่าถ้าณวันนั้นเนี่ยปริมาณหุ้นนะฮะบวกเกินสามร้อยตัว ไม่ควรเปิดเยอะ นึกเรียเห็นไหมเพราะบวกเกินบวกสามร้อยตัวปุ๊บมันขึ้นใช่ไหม อืมเพราะฉะนั้นถ้ามันบวกเกินสามร้อยตัวเปิดนิดเดียวพอ จะได้คัดน้อยๆแต่ถ้ามันบวกน้อยกว่านั้นเปิดเลย โอเคปะ อืมอ้าวก็นี่ไงมันบวกสามร้อยมันขึ้นอ่ะถูกปะถ้าบวกน้อยกว่าสามร้อยมันต้องลงดิ ยากไหม ไม่ยากใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ไอ้แปดร้อยหกสิบแปดเนี่ยมันใช่จุด short ที่มันควรจะเปิดไม้ใหญ่ไหมยังไม่ใช่ใช่ไหม ยังไม่ใช่นะเออยังไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันยังมีโอกาสแกว่งไว้เป็น sideway อยู่นะอาจจะไม่คุ้มนะเพราะเทรนยังเป็น bullish นี่อย่างนี้มันจะงอยขึ้นมาใช่ไหม อืมนะ วันนั้น short ได้แต่เปิดได้นิดเดียวนะครับ โอเคนะครับอ่าเป็นเทรนย่อยดังนั้นก็สรุปเลยแล้วกัน แนวรับของคุณจะอยู่ประมาณนี้ นะแนวรับของคุณจะอยู่ประมาณนี้นะก็คือแปดร้อยหกสิบนะถึงแปดร้อยห้าสิบห้านะครับ cut หลุดแปดร้อยห้าสิบสี่ครับนะถ้าจะเปิด long นะครับส่วนถ้าจะเปิด short นู่นไป long บนนี่ นะครับแปดร้อยเจ็ดเท่าไหร่นะน้องเดียนะดัง
เจ็ดสิบแปดค่ะ
ๆอ่ะแปดร้อยเจ็ดสิบแปด cut เท่าไหร่ครับ แปดเท่าไหร่
ก่อนนะคะ
นี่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 อยู่บน
<laughs> ดูที่ตั้งก่อน
มองซ้ายมือ เออ high เนี่ย high เนี่ย cut high เออแปดร้อยแปดสิบสามแปดร้อยแปดสิบสี่
อ๋อแปดแปดสามค่ะ
เออนั่นแหละครับโอเคนะอ่ะ คราวนี้ก็เดี๋ยวมาดู Data กัน คุณจะเห็นว่าณตอนนี้นะ TFEX มันเปิดกดอยู่ตรงนี้นะพรุ่งนี้มีโอกาสเปิดย่อนะฮะมีโอกาสเปิดย่อมาในโซนนี้ แปดร้อยห้าสิบนะแปดร้อยห้าสิบแปด แปดร้อยห้าสิบเก้า หกสิบ ถ้ามันไม่หลุดแปดร้อยห้าสิบห้าเนี่ยนะ เปิด long นะครับนะเราไม่ควร follow short ด้วย นะครับไม่ควร follow short ด้วยเพราะว่ามันมีแนวรับอยู่นะมันมีแนวรับอยู่แล้วนะที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบเอ็ด อ่ะไม่คุ้ม ไม่คุ้มนะครับโอเคนะครับยกเว้นกรณีเดียวหลุดแปดร้อยห้าสิบห้าไปนะเออค่อยเปิด short นะแล้วก็กำหนด cut ที่ high ก็คือแปดร้อยหกสิบนะมันเหมาะกับการเล่น day trade swing มากกว่า ดังนั้นก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะฮะก็มีโอกาสวันจันทร์เนี่ยเปิดย่อนิดเดียวนะแล้วก็ถ้ามันดึงเขียวเนี่ยคือสวยเลยนะครับเพราะว่ามันคือการ test กรอบล่างนะ เนี่ย test กรอบล่างก็คือแถวแปดร้อยห้าสิบห้านะครับ โอเคนะครับมันจะขังโซนล่างนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าตรงนี้มันย่อตามกติกาแล้วก็คือเนี่ยวน loop หนึ่ง MACD ของ time frame สิบห้านาทีเพราะนั้นเนี่ยพี่ไก่ก็ใช้สิ่งที่เคยสอนไปแล้วนะในคาบมา meet ที่เรา meeting กันนะหรือว่าเรียกว่า fan meet ก็ได้นะอ่ะกดตรงนี้นะบางทีพี่ไก่ก็อยากเป็น fan meet นะอยากเป็น เอ็น ซี ที เหมือนกันคนมาเยอะเหลือเกินนะขอซื้อบัตรอ่ะจับมือใช่ไหมคุณจะเห็นว่าตรงนี้นะมันมีแนวรับอยู่ด้านล่างคือแปดร้อยสามสิบเก้าแต่ไม่มีใครซื้อที่ low หรอกดังนั้นก็ตี Fibo ไปชุดหนึ่งนะก็คือชุดเบรกนี่ คุณจะเห็นว่าใต้แปดสี่เก้าเนี่ยนะครับมีโอกาสโดนขังนะครับแล้วก็ถ้าคุณมองขึ้นย้ำกรณีคุณมองขึ้นนะ ซื้อแถว Fibo นี้นะฮะแปดร้อยห้าสิบเจ็ด แปดร้อยห้าสิบสี่นะครับ cut แปดร้อยห้าสิบเอ็ดนะ นะแล้วก็ไปขายข้างบนนะเนี่ยแปดร้อยหกสิบแปดนะฮะมีเป้าสุดท้ายก็คือแปดร้อยแปดสิบสี่นะถ้ามันกลับตัวนะแปดร้อยหกสิบแปดเนี่ยล็อกขายทำกำไรนะครับนะเพราะว่าแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแรงขายก็คืออยู่ที่ประมาณดัชนีประมาณหนึ่งสี่หนึ่งห้านั่นแหละที่พี่ไก่บอกเมื่อกี้ อืมก็คือแนวต้านดัชนีนะ ก็สรุปว่าสัปดาห์หน้านะครับมีโอกาสนะถ้าเปิดไม่หลุดนะแปดร้อยห้าสิบห้าย่อ long ขึ้นไป น้องเดียยากไหม แล้วก็มี stop ที่แปดร้อยห้าสิบสามเคลียร์ไหม อืมจบไหมจบนะส่วนใครไม่ stop ก็อันนั้นก็เป็นปัญหาของเขานะซึ่งเราเตือนแล้วนะครับโอเคนะครับก็สรุปว่าแผน TFEX ของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านใดที่มี short ก็พยายามลด position สรุปเลยแล้วกันนะครับ เคลียร์ drawing แล้วนะสรุปแล้วนะฮะ นะฮะ TFEX มีแนวรับอยู่ที่ตรงนี้นะ ทุกคนมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะทุกคน นะฮะยังไม่หลุดแปดห้าหนึ่งเนี่ยฝั่ง short เสียเปรียบนะครับอย่า follow short นะฝั่ง short เสียเปรียบนะครับ เป็นโซนบนนะครับเนี่ยนะเพราะหุ้นหลายตัวมันทำทรงนี้ใช่ไหมน้องเดียเนาะที่เมื่อกี้เราไล่หุ้นขึ้นมาเนาะอืมจนกว่าไอ้หุ้นพวกนั้นน่ะมันจะทิ้งลงมาน่ะเออมันจะถึงไอ้เจ้าตรงเนี้ยมันถึงจะเสียเปรียบนะ เพราะนั้นเนี่ยโซนบนเนี่ยเหนือแปดร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเป็นโซนเปิด long นะครับหลุดแปดร้อยห้าสิบห้าคือแปดร้อยห้าสิบสี่ลงไป แปดร้อยห้าสิบสี่จุดแปดเนี่ยก็ค่อยเปิด short นะ เคลียร์ไหม เออแล้วก็มีจุด short ก็คือแปดร้อยเจ็ดเท่าไหร่ เจ็ดเจ็ดเออแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดนั่นแหละนะก็
เจ็ดสิบแปดค่ะ
cut แปดแปดสามแปดแปดสี่ ยากไหม ไม่ยากตั้งเตือนพี่ไก่ทีได้ไหมหนู ตั้งล่างเปิด
ได้ค่ะ
long ที่ตรงนี้ นะครับ ควรจะเปิด long เมื่อหุ้นมีปริมาณกี่ตัวหนู บวกมากกว่าเท่าไหร่
สามร้อยค่ะ
เออนะคะตั้งเฮงๆให้พี่ทีนะ
สามร้อย
อืมแล้วก็บอกจุด cut ด้วยเนาะ cut ที่เท่าไหร่ด้วยนะ cut เท่าไหร่คะจำได้ไหม จำได้นะ
แปดแปดสามแปดแปดสี่ค่ะ
ใช่ อ่าอันนั้นสำหรับ short อืมแล้วสำหรับ long ล่ะเรารอรับที่แถวไหนโซนไหน นี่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 นะ นี่นะ นะคะใช่ไหม แล้วก็ cut เมื่ออยู่ใต้แปดร้อยห้าสิบสี่เท่านั้นเองเคลียร์
ได้ค่ะ
อ่านะครับโอเค นะวันนี้ก็คิดว่าจุใจ ทั้ง TFEX นะฮะลงทุนระยะสั้นเก็งกำไรกับการผันผวนของดัชนีขึ้นลงนะครับแล้วก็ ESG ลงทุนระยะไกลก็คือแปดปีแล้วก็มีหุ้นเด่นที่ถ้าดัชนีกลับตัวเนี่ยพร้อมจะวิ่งแล้วก็คือในกลุ่มนี้นะครับถ้ามีอัปเดตอื่นยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งแล้วก็สุดท้ายแล้วเรามาดู Data กันนะครบเครื่องเลยเอาให้ครบ